สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหน่อยครับ น้องโปรแกรมครับ
สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ แกมอยู่ที่ไหนครับ
ต้องดูที่ปัญญา
มาอยู่ที่บ้านเนี่ยมาหาน้องเหรอหรือมาเล่นของเล่น
อ๋อมันเล่นฉันเล่น
มาเล่นของเล่นอยู่บ้านย่ามีของเล่นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว จะไปไหนครับ จะไปไหน นี่ บ้านย่ามีรถพยาบาลด้วย นี่รถพยาบาล ไปตกปลาไหม
ไม่
ฮะ
อยากถ่ายวิดีโอ
นี่ ไปถ่ายวิดีโอคันนี้นี่
รถพ่วง
รถพ่วงบรรทุกดินใช่ไหม
ใช่
<laughs>
นี่ก็รถพ่วงก็พูดติน
มีรถน้ำมันด้วยไหม
มีสิ
เอารถน้ำมันมารถน้ำมันมาเร็วๆเอารถน้ำมันอยู่ไหนรถน้ำมันอ่ะ
ไหม สักคัน
มีสองคัน นี่สองคัน
นี่
นี่มีสองคัน ไม่ใช่รถน้ำมันนั่นเนี่ย ไม่ใช่รถน้ำมัน
นี่
นี่อีกโอ้
สักคัน
มีสองคัน นัวอยู่กับปูก็มีนะครับหนุนเยอะเลย
รถเกต
รถเจดเอามาเรียงกัน เรียงกันเลยเอารถพยาบาลมาเรียงกันด้วย โอ้โห โอ้ไปเทออกมาอีกแล้วเพิ่งเก็บเข้าไปนะ
ปู่เพิ่งเก็บ
เพิ่งเก็บเทออกอีกแล้ว
จักรีบพอ
จ้างเจ้าก็บ่ได้นั่นดีบ่
ไปเอามาเลี้ยงจัง
ไหน
นี่
รถไฟมาเรียงกัน มันเปิดยังไงมันเปิดยังไง
เอา
เปิดยังไงเนี่ยเปิดตรงนี้ ว้าววิ่งวิ่งรถไฟวิ่งได้ไหมวิ่งสิ รถไฟวิ่งได้รถไฟวิ่ง เอาไม่เปิดโชว์ให้หน่อยเหรอ ไม่เปิดโชว์ให้หน่อยเหรอ
เต็ม
เต็มเลยเต็มกล้องเลย อ๋อเดี๋ยวก็พัง
ลำบากฤดูแอน ฤดูแอน เอา
รถแห่ใครนี่
เอาไปทำเอาคันไหนไปทำรถแห่ เอาคันไหนไปทำรถแห่ต่อ เอาคันนี้เหรอ
ใช่
โอ้มันค่อยคันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่รถแห่ สวย
สวย
มันถอยเต็มนี่
ครับไหนนี่เหรอนี่เหรอ
คันนี้
เนี่ยมีอะไรตรงเนี้ยอธิบายให้ฟังหน่อย
นี่
ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร
อ๋อ ชื่อทราย
ซื้อทราย เอาทรายมาเทตรงนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปเอามาจากไหนทราย
มาตัดตรงนี้
จากตรงนู้น
เอาแกะมาเอามาแกะเอาวาน
นี่ทราย ครับใส่รถดัมมาเอารถแมคโครตักใส่รถดัมแล้วก็บรรทุกมาเทตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่
อ๋อครับผม
เอารถมาเทก็เสร็จแล้ว
อืม เอารถมาเทเสร็จนำมาถมที่ทำอะไรสร้างบ้านเหรอ
อ๋อซออ๋อเอาไม่ใช่อ๋อ
ถมที่ปลูกผักหรือว่าเอามาสร้างบ้าน
อ๋อ ซ้ำ
อืม
ซ้ำให้แก่
เอามาสร้างให้ใครบ้านใครอยู่
สั้นแก่
บ้านแจม
สั้นแก่ค่ะ
อ๋อครับ
สั้นแก่
อืม
ให้สั้นแก่อววาน
ครับ
อ๋อใช่อ่ะ
เอาไปน้องไปขุดดินอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็บรรทุกดินแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้สร้างบ้านว่างั้น เอามาสร้างบ้านไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ฮะ ไหน ไหนไปเอาดินมายังไงเอาทำให้ดูหน่อย เอาทำใช่เอาดินมายังไงเนี่ยเอาดินตรงเนี้ยเอาใส่รถอะไรมา
ดิ้น ใส่รถมาเท
เอาใส่รถคันไหนมา
เอาใส่คันนี้
ไหนสาธิตให้ดูหน่อยสิ
ฮะ
ทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อยเอาดินใส่แล้วก็มาเทตรงนี้ให้ดูหน่อย
ตั้ม
ไหน
ตุ้ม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 
เอาดินใส่ก่อนสิ
ตุ้ม
ทำไมไม่เอาดินใส่ก่อน นะ
ทำไมมันเจ็บอ่ะ
นี่เจ็บนะ
มันโดนเหยียบอะไรอ่ะ
โดน
โดนอะไรอ่ะ
เลือดออก
โดนอะไรอ่ะ
โดนไม้
โดนไม้เลย
ใช่โดนไม้เจ็บเลือดออก ไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
เอาก็มันเจ็บเลือดออกไง
เอา
ไปละ
มีฮะ
ไปนอนละไปนอนละ สวัสดีเพื่อนก่อน
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนบ๊ายบายนะเราเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะบอกเพื่อนด้วย
บ๊ายบาย เพื่อนเราจะเจอใหม่คะ
ครับ <laughs> ยังไปละ บา
เราดูคลิปไหม
ย